ครับผมครับซึ่งในวันนี้นะครับผมเราจะมา เอาชีวิตเราจะมาอัญเชิญบอสที่โหดที่สุดในโลก ครับ มันมาแล้ว คุณผู้ชมนี่คือตัวอย่างนะครับผมของคลิป นะครับผม โอ้ โอ้ Oh no Help me คือเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้นะครับผม แบบอันนี้แบบ มันแบบ โหล โหมดโหดมาก ไม่กล้าเล่นเลย โอเคนะครับผมก่อนอื่นสร้างแบบมาสัก โอเคนะครับผมแล้วก็สร้างโลกมาครับผมเป็นนักพัฒนานะครับผมจากนั้นไปที่ลาบ แล้วก็จะปิดมอน สิ่งมีชีวิต แล้วก็ไปที่ใหญ่นะครับผม ใหญ่ก็ได้ผมจะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะ โอเคนะครับผมจากนั้นนะครับผมเอาไฟล์ plugin มาเลยครับผม อันที่สร้างเองก็คือ พวกแบบนี้ครับ นี่คืออะไร โอเคนะครับผมสร้างมาแล้วนะครับผม ไฟล์ plugin นี่นะครับผมไฟล์ plugin จิตตมายา ให้เอาโมเดลมันได้นะครับผมเดี๋ยวมันไม่โหลด เนี่ยเจอแล้ว Shadow Talk เอาต่อไปนะครับผม trigger นะครับผมสร้าง trigger ไปที่ เหตุการณ์เมื่อผู้เล่น คลิกที่สิ่งมีชีวิตคลิกที่บล็อกนะครับผม ไปที่ นี่ครับเงื่อนไข เป็นบล็อกนะครับผม การตัดสินประเภทบล็อก แล้วก็โมเดลนะครับผม สมมติผมจะเอาเป็นบล็อก สิ่ง ที่ผมต้องการคุณผู้ชมไม่ต้องทำตามก็ได้ครับผมเอาเป็นบล็อกอะไรก็ได้ตามที่ชอบผมจะเอาเป็นบล็อกอันนี้แล้วกันนะครับผม คือ โอเค อินกรี
เดี๋ยวไปทางโน้นสิ
โอเคนะครับผมใช่นะครับผมอันที่สามก็คือการกระทำ ไปที่สิ่งมีชีวิต สร้างสิ่งมีชีวิต แล้วก็ไปที่ประเภทสิ่งมีชีวิตโมเดล เลือกอะไรก็ได้นะผมจะเอาเป็นจิตตมายานะครับ ตำแหน่งนะครับผม ทีม เป็นที่สิ่งชีวิต ผู้เล่นนะครับผม ผู้ เล่นครับผมตัวเลือก ไม่มีทีม โอเคนะครับผม trigger แรกเสร็จแล้วนะครับผม ลองใช้ก็ได้นะครับผมแต่อย่าพึ่งเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับผมหาที่อัญเชิญ สร้างที่อัญเชิญขึ้นมาสักที่หนึ่งนะครับผมที่หนึ่ง สมมติว่าผมจะเอาเป็น อันนี้ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู โอ้เอ้ย ก่อนอื่น นะครับผม นี่เลย นี่เลย แหวเจ้าอาณาเขตสักแค่นี้ โอเค ลบนะครับผม ลบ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  แล้วก็ที เป็นหญ้า ไม่ได้ จากนั้นเป็น ดิน โอเคนะครับผมได้แล้ว นะครับผมที่อัญเชิญ พูดไม่ผิดใช่ไหมครับที่อัญเชิญ ที่อัญเชิญอะไรพี่เละพี่เลนจัง เอาตรงนี้ครับผม เป็นที่อัญเชิญ จากนั้นนะครับผมเอาบล็อกอะไรมาตกแต่งนะครับ ชึบ เอาต้น บล็อก ซี่ที่ เลือกได้นะครับผม นี่ครับผม redstone โอเคเอา mossy cobblestone ไว้นี่ ชึบชึบ ตึบ ผู้ชมรู้ไหมว่ามีคนทำ trigger เจ๋งกว่านั้นอีกนะครับผม แต่เขาไม่บอก trigger ว่ามันทำไหนเนาะ ก็อดใจนะครับ Oh no ผู้ชมแป๊บเดียว โอเค มาแล้วนะครับผม สัก โอเคครับผมได้บล็อกที่ต้องการ แล้วนะครับผมบล็อกที่ทำอัญเชิญเนาะ สมมติว่าผมจะเอาไว้ตรงนี้ นี่ เลยนะครับผม ผมตั้งเป็น trigger block อะไรนะ นี่ โอเคครับผม แล้วก็ทำได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำแบบไหนก็ได้ครับผม แต่อันนั้นลางๆเกินไปเนี่ย อันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างนี่ โอเค แล้วก็ตรงนี้ 2ชืบ ตกแต่งนะครับผมเดี๋ยวผมรอตกแต่งเสร็จนะครับผมเดี๋ยวผมตัดแป๊บนึงเดี๋ยวผมทำเสร็จ ผู้ชมก็เสร็จแล้วนะครับผม ไม่รู้อะ ออกก่อน ออกจากตรงนี้ก่อน ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยว ก่อน นะ โอเค รอบๆเลย ไม่สนแล้ว รอบๆแล้ว โอเคนะผมจากนั้นก็เตรียมบล็อกที่เรา ตั้งเอาเป็นอัญเชิญนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมทำที่อัญเชิญเสร็จแล้วนะอย่าเพิ่งเป็นโหมดประจนภัยเพื่อทดสอบนะครับทดสอบเลยก็ได้ครับผม แต่ผมทำมาไว้แล้วอะรับประกันได้เลยโอเคตั้งจุดไว้ตรงนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้จะทำเป็นเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับผมไปที่ สร้าง trigger อีก trigger หนึ่ง ไปที่บัวอัพ เหตุการณ์ ไปที่ ตะกะของเกม ไป เมื่อสร้างเกม ไปที่เนื้อการกระทำนะครับผม นี่เลย เอฟเฟก ไปที่เล่นเอฟเฟก เดี๋ยวทำใหม่ให้ดูนะครับผม โอเคนะครับผม อะไรประมาณนี้ ทำอะไรนะคะ ผมจะอันนี้มันมองไม่เห็นนะไปที่เมื่อสร้างเกมนะครับผม เป็นอัน นี้นะครับผม ตะกะของเกม นี่ครับผมตะกะของเกม มันวงไม่ได้มันวงได้แค่นี้คุณผู้ชม จากนั้นไปที่ เมื่อสร้างเกม โอเคนะครับผม เมื่อสร้างเกม ไปที่ เนื้อ เนี่ยการกระทำ ไปที่การกระทำไปที่ นี่ อันนี้ เลย เอฟเฟก ก็คุณผู้ชมจะเห็นขาวๆหน่อย คนที่เห็น ไม่แบบทางสายตาผมให้เลยโอเค ตอนนี้แล้วก็ไปที่ เล่นเอฟเฟกต์นะคะผม โอเค เลือกเอฟเฟกต์อะไรก็ได้เลยครับผมเป็นโมเดล สักโมเดลหนึ่งอะ ชุดใหญ่ไหม โอ้ยโอ้ อันไหนดีอ่ะอันนี้แล้วกัน นะครับผมชอบอันนี้ไปที่ เลือกตำแหน่งนะครับผม อันนี้มันเริ่มมองไม่ชัดเลย อันนี้ครับผม กดไปเลย แล้วจากนั้นก็กดปุ่มนี้เหลืองๆอันนี้เลยนะครับผมยืนยัน นะครับ ยืนยัน โอเค จากนั้นกดไปเลยนะครับผมแล้วก็ได้แล้วนะคะผมเอฟเฟกต์ นี่แบบ มันจะไป ทีครับผม เอาลอง เอาผมลืมนะครับผมขอโทษนะครับผม ขออภัยด้วยครับผม เอฟเฟกต์อันนี้ครับผม ไปที่ป้อน สัก หา100นะครับผม100โอเค เราต้องรออีกมา รอละ นี่ มายาก็มาแล้วนะครับผม ผมเห็นคลิปนี้มันขาดใจมากเลย